พามาชมความใหม่ครับดูครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ สิบจุดหก ลิตรต่อชั่วโมงนะฮะ สามจุดแปด สามสิบแปดจุดหนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ใหม่มากๆครับ SUMITOMO SH หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ทำงานทั้งวันครับ น้ำมันกินไปแค่นี้ครับ ประหยัดมากๆครับ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ มีวิทยุนะครับ นี่ไม่ใช่นะครับ ตัวไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ ตัวเร่งครับ เอส พี ครับ H แล้วก็ A นะฮะ สวิตช์สตาร์ทมือครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ อัตราการกินน้ำมันครับ สิบจุดหก ลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงนะฮะ สามสิบแปดจุดสอง ชั่วโมงนะครับ ใหม่มากๆครับ ดูครับ นี่ครับ ช่องแอร์ข้างหลังครับ มีแค่นี้จริงๆครับ ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ โห เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องนะครับ ปั๊ม เค เจ็ด ครับ แต่เป็น เค เจ็ด ลูกเล็กนะครับ ตัวตัวกรองดักน้ำนะฮะ หมายมากๆครับ สามสิบแปด ชั่วโมงครับ ขึ้นไปดูมาเมื่อกี้นะครับ โอ้ความร้อน ระอุมากครับ นี่ครับชุดหลังคาก็ไม่มีอะไรนะฮะ ชุดสวิงแคโก้ก็โอ้โห เรียบๆง่ายๆนะครับ ไม่ต่างจากรุ่นห้าเท่าไหร่ครับ โอ้โห แจ๋วครับ ใหม่ไม่ใหม่ครับ ขึ้นไปดูหน้าปัดแล้วเมื่อเมื่อกี้สามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดชั่วโมงครับ ฝุ่นเกาะเฉยๆนะครับ เราไปดูเครื่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โฉมหน้าของเจ้า สี่ จี เจ โอ้ลืมไปแล้วครับ เครื่องยนต์อีซูครับ จี เจ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ สองพันรอบต่อนาทีครับ เห็นไหมครับที่ผมพูดนะครับ ท่อเสีย อ่า Sumitomo จะทำอย่างนี้ครับทำเป็นฝาครอบติดกับฝากระโปรงครับ แล้วก็ครอบลงไปปุ๊บมันก็จะครอบตรงนี้นะครับ นี่ครับละเอียดใหม่มากๆครับ เครื่องยนต์อีซูดีแม็กเราดีๆนี่เองนะครับเครื่อง สามพัน นะครับ เครื่อง สามพัน ซีซีครับ เก้าสิบห้าแรงม้าครับต่อแรงม้าลงมานะครับ สวยมากๆครับ หม้อน้ำใหญ่ขึ้นนะครับอินเตอร์นะครับตรงกลางนะฮะ ตรงนี้จะเป็นอินเตอร์นะครับ อันนี้หม้อน้ำนะฮะอันนี้ก็ แผงอะไรก็ไม่รู้นะครับ อารมณ์ใหญ่ครับ นี่ครับมาเครื่องยนต์แล้วครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวครับ ตัวเดียวก็รุ่นมากครับ ไม่มีตัวแปร จี จี สี่ เจ เจ หนึ่ง สี่ เอ็ก เอส นะครับ พาไปดูของใหม่ครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ ฝากระโปรงลงมาครับถ้อยเสียฝาท่อสีถ้อยเสียก็จะครอบพอดีครับกับฝากระโปรงครับ เราทำได้อย่างลงตัวเลยครับ นี่ชุดสวิงแพรโป้นะครับ สองข้างซ้ายขวาครับ จัดจำหน่ายแต่ผู้เดียวคือบริษัทริสเวย์นะครับมีปัญหา โทรนะครับหนึ่งสี่หกสองนะครับโทรได้ทุกวันนะครับ สโลแกนนะครับ เสร็จแล้วครับ ยังไม่มืดเลยครับ บูมอาร์มยาวพิเศษสามเมตรห้าสิบนะครับ ชิงกีศูนย์จุดแปดครับ ห้าฟันนะครับ มี carrier ตัวเดียวนะครับที่เหลือเป็น roller นะครับ roller เจ็ดตัวนะ กาดเหยียบขึ้นสองตัวนะครับ นี่ครับ ให้ดูเพจนะครับ Made in Indonesia ครับ Sumitomo เอส เอช หนึ่งสามศูนย์นะครับ จะเป็น เอฟ ห้า ตัวเก่าของ จี เล็ก นะครับจะเป็น Made in Japan ครับ บอกมาเลยครับ เห็นมันเก่าไม่ใช่อะไรนะครับฝุ่นมันเกาะนะครับ ลุยงานครับ ช่วงตูดคัตเตอร์เบย์เขาทำอย่างลงตัวเลยครับ หมอบเลยครับ ครับ นี่ครับหนึ่งหลอดสองครับ สามสี่ครับโอ้โหให้มาเยอะครับ ห้าหกหกหลอดครับ ประหยัดครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับใช้กันอย่างแพร่หลายครับไม่ว่าจะเป็น Gobe เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่น แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด นะครับ SUMITOMO SH หนึ่งสามศูนย์ อ่า แล้วก็ Sunny เอส วาย หนึ่งสามห้า ครับใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ สี่ เจ เจ สี่ จี เจ ครับ สี่ เค เค หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ โดยรวมถือว่าสวยครับ สองวันนี้ครับ รอบเดินเบาของเขานะครับ ยังดังขนาดนี้ครับเป็นเครื่อง อีซูครับ สามพัน ซีซี ครับ ไปให้มาไม่ห่วงนะครับแต่แปลกใจตรงนี้ที่ว่าเขาเขาทำไมหรือมันเป็นบูมยาวพิเศษ มันก็เลยต้องต่อสายลงมายาวขนาดนี้นะครับ ทำเป็นปลั๊กสองต่อครับ ช่วงแรกช่วงบนนะฮะ อาจจะใช่เลยครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตตัว เอฟ ห้า ตัวเก่าของพี่เล็กนะครับ ว่ามันต่อกันตรงนี้ป่ะครับ โดยรวมบอดี้สวยครับ มาดูหม้อน้ำกันบ้างครับ ฝั่งนี้เป็นหม้อน้ำนะครับ หม้อพักน้ำ กรองอากาศอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ น่าจะเป็นน้ำลาที่กระจกนะครับ แบตสองลูกครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับตัวตัดไฟอยู่นี่นะฮะ โอ้ safety น่าดูครับ แผงแอร์ครับแผงแอร์ใหญ่นะ โอ้ปิดมิดชิดดีครับ โอ้ ใจดีต้องมีตัวระบาย เศษฝุ่นออกมานะครับ มันไม่มีครับไม่เหมือนแคทนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณครับ